มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หลังจากจัดคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่ที่กรุงโซลเมื่อวันที่ 5 และ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมา หนึ่งในฐานะใน World Tour ล่าสุดของวง แฟนๆ และชาวเน็ตเกาหลีต่างพากันส่งต่อภาพ fancam ของสมาชิกวง อย่างล้นหลามบนโซเชียลมีเดียและก็เว็บบอร์ดยอดนิยมนะคะ โดยเฉพาะภาพของลิซ่าที่ได้รับเสียงชื่นชมอย่างท่วมท้น ลิซ่าเองปรากฏตัวด้วยลุคใหม่ที่สวยสะกดใจ ทำให้ชาวเน็ตบนเว็บบอร์ดต่างพากันแสดงความคิดเห็นในเชิงชื่นชมค่ะ ตั้งแต่การเปลี่ยนทรงผมที่ทำให้เธอเปลี่ยนลุคอย่างชัดเจน ไปจนถึงสัดส่วนและการแต่งหน้าที่ดูเป๊ะทุกมุม พร้อมกับยกย่องว่าลิซ่าดูเหมือนนางแบบวิกตอเรียซีเคร็ตและเปรียบเธอเหมือนเทพธิดาที่เดินแบบรันเวย์ได้อย่างงดงาม เสียงตอบรับจากแฟนๆ ยังชื่นชมความสามารถในการดูแลตัวเองของลิซ่า และพลังการแสดงที่เต็มเปี่ยม พร้อมตั้งความหวังว่าเธอจะยังคงสร้างสรรค์ผลงานดีๆ และเป็นไอดอลที่ทุกคนรักไปอีกนานนะคะ เหตุการณ์ครั้งนี้ยิ่งตอกย้ำว่าลิซ่าไม่ได้เป็นเพียงแค่ไอดอลจากประเทศไทยเท่านั้น แต่เธอได้ก้าวขึ้นสู่ระดับโลกอย่างแท้จริงค่ะ คำชมสนั่นเกาหลีรักลิซ่าแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ